ได้ไหม หน่วยสำนักงานซ่อล่อแห่งประเทศไทยนะ อืม เข้าใจป่ะ คดีถ้ามันไม่มีอะไรมันตรงไปตรงมา นะ เลือดสาดวิถีกระสุนอย่างนั้นอย่างนี้ชัดเจน มึงแจงนักข่าวชัดเจน แต่ถ้าคดีไหนที่มันแปลกๆแล้วมึงจะเหมือนแบบเรียกอีสำนวนมาตลอดอีสำนวนมานี่ดิ มันเป็นความลับในสำนวน นะ อืม อีสำนวนถือแฟ้มฉ่ำ แต่ถ้าเป็นคดีที่ชัดเจนก็จะจับได้โดยอีละม่อม นะ อีละม่อม ช่วงนี้อีละม่อมไม่ค่อยได้ทำงานนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในสำนวน อีสำนวนเหนื่อยนะเนี่ยช่วงเนี้ย ให้มันแบกรับภาระอยู่เนี่ย อีละม่อมหายสาบสูญไปเลยไม่ได้ทำงานเลยมึงอะ เมื่อก่อนนี่จับได้โดยละม่อม จับได้โดยละม่อม ช่วงนี้อีสำนวนแบกทุกอย่างไว้กับตัว บอกใครไม่ได้เลย ทุกอย่างเป็นความลับในสำนวนพูดไม่ได้ อืม ปิดบังเก่ง นะ หนูพูดนี่ไม่ได้ขำนะ มันคือเรื่องจริง เออาอ้างอีสำนวน ถูกไหม ทำไมไม่อ้างอีละม่อมมั้งวะ เราสพอ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังคุ้มกันจะจับกุมได้โดยละม่อม ไม่มี ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ ผลงานไม่มีโดยอีละม่อมลาออกไปเถอะ จริงๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สังคมไม่ดีมีอะไรดีขึ้น นะ ถูกไหมล่ะ ไม่ ไม่เข้าใจ ไม่เก็ต ไม่เก็ต เหนื่อยใจ
พิมพ์ได้ยินให้แอดหน่อย
เอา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 อะไร เฮ้ย เสียงใครอ่ะพี่
เอาเอาเอาอะไร เฮ้ย
อะไรอ่ะ เอาหนิง
เสียงใครอ่ะพี่
อะไรอ่ะ ผีหลอก ทุกคนคะ <laughs> หลอนเสียงตัวเองแล้วหนึ่ง เออ เอาเข้าไป อืม หน่อยซ่อล่ออะไร หน่วยงานซ่อล่อ หน่อยซ่อล่อที่ไหนแล้วไม่มี หน่วย หน่วย หอนออวยยอหน่วยวอแหวนก่อนไหมหนู อันนี้มันหน่อยค่ะ <laughs> หน่วยงานหน่อย ไม่ใช่ อืม นะ ยังไง เออ อืม จะไปหรือยังล่ะ ไปไหม
ที่เคยอยู่ในเรือนจำแม้ว่าคนละเรือนจำก็ตามเป็นหน้าที่ของทางราชทัณฑ์ทางญาติและรวมกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องสอบสวนทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาถามว่ากรณีเข้าไปถูกขังซอยหรือขังเดี่ยวนั่นเนี่ยมีอยู่สองแบบมันก็มีอยู่จริงว่ากันตามเนื้อผ้าแต่สำหรับคนคุกนะครับเรื่องการผูกคอตายในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็เห็นกันอยู่
ค่ะ
อืม
คือผมจะเล่ากรณีตัวอย่าง
ค่ะ
กรณีคนฆ่าตัวตายในเรือนจำเนี่ยที่ในขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำมีอยู่กรณีหนึ่งเนี่ยมีชายผู้ต้องหาคดีก็ไม่ได้ใหญ่มากมายรูปร่างสูงใหญ่น่าจะสูงสักร้อยแปดสิบเซนแล้วก็ร่างกายกำยำผมก็เจอเขาเพราะว่าช่วงเช้าผมก็จะเดินออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
เวียนรอบอาคารเรือนนอนซึ่งตอนกลางวันก็จะปิดเพราะฉะนั้นก็ก็จะมีคนนั่งกันเป็นจุดเป็นจุด
ค่ะ
มาวันหนึ่งเนี่ย
อืม
ฝนตกหนักมากนะครับคือที่หน้าห้องน้ำนะครับที่ที่ใช้สำหรับผู้ต้องขังในตอนกลางวันที่ไม่ใช่เรือนนอนนั่น
ค่ะ
ก็จะมีคนนั่งนะครับเป็นเหมือนกับเป็นด่านเอาไว้เพราะด้านหลังห้องน้ำเนี่ยจะเป็นราวตากผ้า
อืม ค่ะ อัน อันนี้คือสภาพของ เอ่อ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ครับที่เล่าให้ฟังว่าทีนี้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยฝนมันตกหนักชนิดที่น้ำเนี่ยนะครับก็ก็ท่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับท่วมในเรือนนอน
เออว่ะพี่เขาหลับกันแล้วมั้งเนี่ย
แต่ว่าข้างนอกนี่ก็ท่วมตกเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับพายุมา
อืม หลับแหละกูว่าน่ะ
ไอ้ด่านเนี่ยนะครับคนที่นั่ง